48 700 48 800ฮอด900บ่นี่ ยังกินแล้วนี่
ไปเกาเหลา
เกาเหลา
เราข้าวเปล่า
โอเค เข้าบ้านมาเหล่าสารคาม
บ่เหลือ
รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่
สวัสดีครับ เจอกับช่องหม่างรักหมู่เลยคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่สระบุรีครับ ได้งานไปอุดรพุ่นละกำลังสิเดินทาง ตอนนี้กำลังรับสินค้าแล้วล่ะครับกำลังสิออกไปสั่ง เวลาตอนนี้ก็ประมาณนั้น18นาฬิกาครับ ออกไปนี่ก็ค่ำพอดีล่ะ
เดี๋ยวขึ้นตาชั่งหนัก จะได้31ตันไหม แต่ว่าเขาเปลี่ยนระบบใหม่ บ่ต้องลงจากรถ เอาบาร์โค้ดสแกนเลยเดี๋ยวตั๋วแล่นนำมัน รางมาเนี่ยล่ะโอ้สุดยอดเลย พัฒนา แล่นมาแล้วตั๋วแล่นตึง โอเค ได้ตั๋วมาแล้วครับ <laughs> ให้รปภ.เช็คเบิ่งมันถืกบ่นี่ พู้นล่ะครับ จุดหมายก็ ปากช่องเติมน้ำมันปากช่อง อุดรหนองคาย เมืองปากช่องครับ กลางคืนคึกคักขนาด ว่าที่เข้ามาก็เข้ามาเติมน้ำมันได้ครับเนี่ย มาเติมน้ำมันที่ปั๊มเค ปากช่องครับเคาะยาง จุดหมายกับ อุดรอุดร ไปไสชาติ ไปงานไปไส
มหาสารคาม งานไฟฟ้า แล้วนี่ก็ถ่ายติด หากินง่ายเด้อเจ้า สู้เด้อ สู้เด้อ
ยังกินล่ะนี่
เอ้ย เกาเหลา
เกาเหลา
เกาเหลาข้าวเปล่า
โอเค เข้าบ้านมาแล้ว สารคาม
บ่เหลือ
ทางหลวง 201 กิโลเมตรที่ 136 บ่ได้มาโดนครับ มีหม่องจอดรถแล้วครับ หม่องเขาเทิงเขานี่ ก่อนที่ข้ามไปแก้งคร้อนี่ ชัยภูมิครับ ชัยภูมิ โอ้ ไม่ได้มาหลายเดือน เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ หลังจากที่ออกจากชัยภูมิมา ผ่านแก้งคร้อ แล้วก็ชุมแพ ภูเขียว นี่ละออกมานี่ รวบรัดตัดตอนมาฮอดถนนเส้น 228 ครับ ออกจากศรีบุญเรืองมาก่อนที่เข้าหนองบัวลำภูนี่ล่ะ คือถนนเส้นนี้เพิ่นได้ขยายเป็นสี่เลนแล้วครับ นี่กำลังสิสร้างถมดินขึ้น เบิกป่าออกถมดินขึ้นอย่างมโหฬารเลยนี่ เป็นถนนสาย 228 ครับ ช่วงศรีบุญเรืองฮอดหนองบัวลำภูนี่ล่ะ กิโลเมตรที่เท่าไหร่วะ 70 76 77 นี่ล่ะ ทั้งขยายถนน ทั้งเฮ็ดท่อระบายน้ำตามหมู่บ้านไปพร้อมเลยครับ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย ออกจากศรีบุญเรืองมาเนี่ย แต่จากการสังเกต ก็เป็นหลายบริษัทครับที่มาเฮ็ด บ่แม่นบริษัทเดียว เพราะว่ารับงานกันเป็นช่วงๆ นะตอนนี้ เพราะว่าผมก็เห็นเครื่องจักรหลายกลุ่มที่จอดอยู่เป็นระยะระยะตามถนนน่ะ ถนนเส้นนี้ที่ผมเห็นมานี่ การสังเกตว่า ครับ ถนนเส้นนี้ผมก็บ่ค่อยได้มาหลายเดือนแล้วล่ะ มารอบนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่าง เทิงไอ้จุดพักรถตามทางหลวงเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นจุดหลายช่วงอยู่ สังเกตจากพุ้นละ มาจากโคราช ชัยภูมิมาพุ้นละ เห็นแล่นผ่านมาก็มาฮอดหม่องนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีก ถนนเส้นนี้ก็เป็นเลนสวนมาหลายปีครับ ถ้าได้รับการปรับปรุงนี่ก็สิลดอุบัติเหตุได้หลายเติบ เพราะว่ามันมีรถใหญ่ รถอ้อย รถน้อย รถหยัง เด็กน้อยนักเรียนไป ซึ่งมันก็แคบเนาะ บางช่วงก็บ่มีไหล่ทาง ขยายจนมาฮอดสี่แยกไฟแดงหนองบัวลำภูเลยครับ
นี่สี่แยกใหญ่นี่ซ้ายที่ไปทางพุ้นล่ะ จังหวัดเลย ขวาที่เป็นทางเลี่ยงเมืองไปอุดร นี่เฮามาฮอดทางเลี่ยงเมือง ก็มาพ้อสี่แยกก่อนที่ขึ้นเขาภูพานน้อยนี่ล่ะครับ ภูพานน้อยนี่มีสองภูพานเด้ ที่ผมลงคลิปไปก็ภูพานดงหลวง อันนี้เป็นภูพานน้อยหนองบัวลำภูครับ หั่นล่ะครับ เลี้ยวขวามา ก่อนที่ขึ้นเขาก็สังเกตพระองค์ใหญ่ๆ หันหน้าอยู่เทิงเขา หันหน้ามาทางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ คล้ายๆ กันกับจังหวัดมุกดาหารเลย เป็นพระพุทธรูปปางลีลาครับ ยืน จำได้เลยแต่เป็นวัยรุ่นน่ะ หัดขับรถน่ะ กับลูกพี่นี่ ขึ้นเขาหน่วยนี่ล่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ขับรถ 18 ล้อนะ รถพ่วง ไปแล่นหินนากลางพุ้นล่ะ ขึ้นเขาหน่วยนี้เป็นหน่วยแรกเลย หัดขึ้นเขาทีแรกเลย นี่ก็ทางหน้าซ้ายมือนี่ก็เป็นศาลปู่หลุบเด้อครับ เพิ่นได้ปรับปรุงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อก่อนก็สิอยู่เลยสะพานลอยไปพุ้นล่ะ ศาลเก่าเพิ่น อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่อย่างสวยงามเลย สะพานลอยเทิงหัวนี่ก็เมื่อก่อนก็บ่ทันมี เดี๋ยวนี้เฮ็ดข้ามมาวัดองค์ใหญ่ๆล่ะครับ มาวัดพระองค์ใหญ่ๆล่ะ แล้วเลยมาจักหน่อย หม่องเลยโค้งมาจักหน่อย ซ้ายมือนี่ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ น้ำตกเฒ่าโต้ว่าซั่น น้ำตกเฒ่าโต้ แม่นบ่ ประมาณนี้ล่ะ น่ะ จุดชมวิวหม่องนี้ล่ะ เพิ่นไว้ถ้าคนมา มาจอดชมวิวกัน กำลังสิสุดหม่องสูงที่สุดในเขาภูพานน้อยแล้วครับ ใกล้ฮอดแล้วล่ะ ใกล้สิข้ามเขาไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนลงเขาครับ ถ้าเฮาขับรถใหม่ๆ เฮาก็สิ เนี่ย ขึ้นยากเนี่ย ลงเขาเนี่ย ย้านเบรกไหม้ ย้านเอาบ่อยู่ ย้านมื่น จั่งใดเนี่ยครับ ความหมายนะ ที่จริงนี่ ถ้าเฮาได้มานำรถ เห็นลูกพี่ขับ เฮาก็สิมีคำถาม มีคำถามในใจเจ้าของนั่นล่ะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเฮาก็เอาตามอย่างลูกพี่พาเฮ็ดล่ะ เพิ่นก็สิบอก ค่อยๆ เข้าเกียร์ต่ำ อย่าให้รอบมันสูงหลาย เลี่ยงรอบ เพิ่นสอนนะแต่โดน แต่ตอนฝึกรถใหม่ๆอะล่ะ อันนี้ถ้าเฮาผ่านมาแล้วส่ำนี้มันก็บ่เท่าไหร่ครับส่ำนี้ คือว่ามันสิประมาทมวยน้อยหนึ่งล่ะถ้าคนเก่งแล้ว แต่ว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดได้ย้อนความประมาทมวยนี่ล่ะ ว่าเจ้าของเก่งแล้ว แต่ว่าคนที่ว่าขับรถใหม่ๆ อุบัติเหตุก็สิบ่ค่อยเกิดเด้เพราะว่า ใช้ความระมัดระวังหลายนะครับ อุบัติเหตุเกิดย้อนคนเก่านี่ล่ะส่วนหลายนะในตำราเขาบอก อันนี้การลงเขานี่ ถ้าเขาส่ำนี้ก็ฮอยมี ฮอยแหกโค้งก็มีได้แถวนี่ ยามฝนตกมันสิมื่นนะครับลงแฮง บางทีก็เบรกไหม้ อันนี้ก็ถือว่าปานกลางครับ ปานกลางอยู่ พอฝึกล่ะ ฝึกลงเขาครั้งแรกก็เขาหน่วยนี่แหละครับ ได้บทเรียนคือกัน เพราะว่าเบรกไหม้เด้ ลงแฮง นี่เฮาก็ค่อยเบรกเบรกอยู่แต่ว่าเฮาใส่ช็อป ไปนำ สลับกับช็อปอะเบรกเท้า สลับกับช็อปเบรกพอปล่อยเบรกเท้าเฮาก็ช็อปไปนำ ถ้าช็อปเบรกมันสิลงเกียร์ต่ำๆเด้มันค่อยสิอยู่ถ้าใช้ช็อปเบรก ถ้าเกียร์สูงมันบ่ค่อยอยากอยู่ปานใดดอก เลี่ยงไปด้วยการช็อปเบรกนี่ล่ะส่วนหลายลงส่ำนี้ช็อปเบรก ก็สลับเบรกเท้านั่นล่ะ นี่ค่อยๆกด มันก็ถือว่า ฝึกเข้าไปในตัวนำ ทดสอบ ใหม่ๆก็ทดสอบแล้วครับบ่ฮู้จักก็ทดสอบ หัดด้วยตัวเองแหน่ทดสอบด้วยตัวเองแหน่ ความผิดพลาดก็เป็นครูเจ้าของ การขับรถ นี่ถ้าเฮาคอยเบรกลงมาก็ลงมาบ่แฮงปานใดครับ ลงเขามานี่ก็ที่ใกล้ที่ถึงวัดถ้ำกองเพลนี่ก็ สิมีตลาด ห้วยเดื่อเด้อครับเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายมาตั้งอยู่นี่ล่ะตีนเขา ภูพานน้อยนี่ เป็นตลาดขายของป่าขายอาหารสด บางเที่ยก็มีของป่านะครับ ตลาดห้วยเดื่อ ชุมชนห้วยเดื่อเมื่อก่อน อยู่ทางใต้บ้านห้วยเดื่อพุ่นล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายขึ้นมาเบิ่งเทิงเขาแล้วเพิ่นมาสร้างใหม่ ก็เป็นหม่องจุด คนเข้าไป ซื้อของ หาเลือกเบิ่งสินค้า ของป่านี่ละพวกไข่มดดอกมดแดงนี่ละ ลางเที่ยก็มีกบมีเขียดไปซั่นล่ะ ลงเขามาบ้านห้วยเดื่อเนี่ย เมื่อก่อนตลาดก็อยู่บ้านห้วยเดื่อนี่ ก็สิมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งยืนต้อนรับ เป็นถนน 210 เด้อนี่ จากหนองบัวลำภูมานี่ ไปอุดรนี่ ถ้า 228 สิไปทางใด ไปทางจังหวัดเลย